สวัสดีอย่างเป็นทางการ ในนาม เพจ บ้านสวนธนาคารดินวันนี้เราจะ ทำคลิปแรกที่เป็นแบบคลิปเต็มๆที่ดูเป็นคลิป <laughs> จริงๆ ก็คือเดี๋ยวเราจะพา ไปดูสวนไผ่นั่นเป็นพืชหลักของสวน ก็สิ่งที่น่านำเสนอในช่วงนี้กันจะเป็นแบบ น้ำที่หลากในสวนไผ่ เราก็ จะพาไปดูถือว่าเป็นคลิปเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามตอนนี้ก็ 2,460 คน ก็ขอบคุณที่อยู่กับความเว่นเว้อไร้สาระมา <laughs> ประมาณกี่ปีละ 2-3 ปี เพื่อจะมาถึงจุดนี้ได้ เราก็สู้ฝ่าฟันกับงาน มานานเพราะงานมันเยอะเราก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะมาทำคลิปอะไรแบบนี้ คลิปเต็มๆที่แบบ มีสาระอะไรประมาณนั้น เราก็จะลงแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราถือโทรศัพท์ไปด้วยเราก็ เอามาถ่ายเก็บไว้ในช่วงที่เราทำนู่นนี่นั่นก็เอามาลงไว้ให้ ก็ขอขอบคุณก็ยังมีคนติดตามยังมีคนสอบถาม รายละเอียดการทำงานนู่นนี่นั่นเข้ามาก็ขอขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วย นี่ก็ จะครบรอบ7 ปีที่ มี ทำสวนที่สร้างบ้านสวนธนาคารดินขึ้นมา ก็อยากให้ฝาก ติดตามกันต่อไปเดี๋ยวต่อไปเราจะมีคลิปที่มีประโยชน์กว่านี้มีสาระกว่านี้ มันก็ไม่เชิงว่าสาระแต่เราจะทำคลิปแบบคลิปดีๆ <laughs> คลิปที่เป็นคลิปเต็มๆของแต่ละอย่าง เราก็จะเน้นนำเสนอกิจกรรมในสวนเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็น เสนอพืชผลเสนอวิธีการทำงาน เทคนิคการทำงานก็ ถ้าก็แลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมใคร อยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับอะไรก็ยังสอบถามเข้ามาได้อีกเหมือนเดิม เดี๋ยวเรา ก็ ไปดูคลิปกันเลยสำหรับคลิปแรกของเราก็จะเป็น EP 1 ของเกษตรพอใจ ก็ประสบการณ์การลาออกจากงานประจำมา7 ปีเพื่อที่จะมาทำสวนตรงนี้ พื้นที่12 ไร่ตอนนี้คือ คนในสวนก็คือใช้ระบบแรงงาน ญาติพี่น้อง ก็มี 3-4 ครอบครัวใหญ่คนเกือบ20 คนที่อยู่ด้วยกันตอนนี้ที่ช่วยกันทำงาน ที่เห็นออกกล้องแค่คนเดียวนี้ไม่ใช่ว่าเราไม่มีคนทำงานไม่ได้ทำงานคนเดียว จริงแล้วเราเป็นทีมใหญ่เลย ว่างานเราเยอะเยอะมากจริงๆ เดี๋ยวก็จะค่อยๆลงรายละเอียดของงานแต่ละอย่างให้ดูกันว่าการเกษตรเราต้องพัฒนาไปถึงไหน ไม่ว่าจะเป็นการปลูกได้ขายเป็นหรือว่าอะไรมันต้องพัฒนาไปกับยุคกับสมัยแล้วเราก็มาอัปเกรดไปพร้อมๆกันสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะเข้ามาหรือ ท่านที่ทำอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าเราจะไม่ประสบผลสำเร็จก็อยากให้อดทน อดทนแล้วก็เดี๋ยวเราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ก็ขอให้ติดตามกันต่อไป เดี๋ยวเราไปดู น้ำท่วมไผ่กันเลย เดี๋ยวเราจะ ลงไป ลุยน้ำพาดูบรรยากาศว่าเวลาเราทำงานเรา ในสวนไผ่ที่น้ำท่วมเราก็ทำกันแบบไหนกันที่จริงแล้วอุปกรณ์มันยังไม่ครบนะที่จริงแล้วมันต้องมีกระมัง <laughs> แต่วันนี้เราไม่ได้มาตอนไผ่หรือไม่ได้มาเลื่อยกิ่งไผ่เราจะ พามาดูบรรยากาศโดยรวมว่าเวลาน้ำท่วมนี้ก็จะอยู่แบบนี้หลายเดือนอยู่นะ รวมๆก็เกือบ 4-5 เดือนแหละที่เนี่ยจะได้ลุยน้ำทำงานกัน บางปีก็พีคหน่อยก็ประมาณ6 เดือนเลย เดี๋ยวเห็นไหมข้างหลัง แล้วเราจะไปลุยกันเลยเดี๋ยวนี้ ไป กิ่งตอนไผ่ ที่เริ่มออกราก เดี๋ยวพอราก แก่กว่านี้เดี๋ยวเราก็จะ มาเลื่อยเห็นไหม ในน้ำก็มีตุ่ม นี่ก็เป็นการทำงานในสวนไผ่เรา มันก็ ถ้าถามว่าคนไม่เคยทำมันก็จะว่ายากลำบากกันเนาะทำไมต้องลุยน้ำอย่างนี้แต่เรา ทำด้วยความเต็มใจมันเป็นความสุข มันเป็นงานมันเป็นความสุขเราก็ งานแลกกับเวลาแต่มันก็เป็นเรื่องที่ท้าทาย เพราะว่าแปลงนี้แต่ก่อนก็เป็นนาข้าวเหมือนอย่างที่พาเดินลงมาตอนแรก เป็นนาข้าวที่นาลุ่มที่น้ำท่วม โอเคมาดู ให้เห็นอันนี้ด้วย ไม่เห็นแต่หน้า นี่เป็นงาน ตอนไผ่เห็นนี้ไหม เดี๋ยวหน้ามานี่แล้วกันมันหันตามหน้า เนี่ยเป็นกิ่งตอน เราก็ลุยน้ำประมาณนี้โซนนี้จะเป็นคู จะสูงหน่อยก็ประมาณ 50-60 เซน นี่น้ำ คือกอไผ่อยู่ล่างเลยนะแต่เรา วันนี้เราไม่พร้อมที่จะพาดำลงไปดู นี่ให้ดูนี่ก่อน ไล่ขึ้นมาดูใกล้ๆหรือยังใกล้หรือยัง ไล่ขึ้นมา นี่เป็นกิ่งตอนเราลุยน้ำ มาตอนกิ่งกันนะ ไม่ใช่เราไม่เขาเรียกอะไรน้ำท่วมก็ไม่ได้หยุดทำงาน เดี๋ยวพาเดินดู รอบๆแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปละเริ่มเย็นกันไปละ นี่น้ำจะท่วมขังแล้วก็แช่อยู่ ที่แปลงไผ่เราอย่างนี้ ประมาณ ไม่ต่ำกว่า5 เดือนนะแปลงนี้ อันนี้ที่เราพามาดูจะเป็นแปลงของไผ่ ที่อายุแค่2 ปี ก็ถ้าไผ่ใหญ่จะอยู่ข้างหลังนู่น เห็นไหมจะทึบๆตรงนู้นนะโอ้ นู่นเลยที่ทึบๆเลยข้างหลัง ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่ทึบๆนู่นเป็นป่าอยู่ข้างในแต่ยังไม่ได้พาไม่ค่อยได้พาไปดู เพราะว่าช่วงน้ำเยอะมันจะแบบ ทึบมาก <laughs> ทั้งข้างบนข้างล่างกิ้งกืออะไรมันก็จะเยอะกว่าตรงนี้นี่มันเป็นโซนน้ำไหลเราก็เลย พามาดูได้ นี่ จะท่วมขัง 20-30 เซนนี่คือแบบเป็นเรื่องปกติ ถ้าแบบเยอะสุดช่วงน้ำหลากแต่ถ้าหลากมันก็จะไม่นานหลากก็ประมาณ2 อาทิตย์อย่างมากหรือไม่ก็เดือนหนึ่ง ถ้าหลากมันก็จะหลากแบบ เป็นเกือบเมตร70 เซน80 เซนอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเนี่ยถ้าแช่แบบนี้ก็คือแช่ตลอด แต่เพราะมันก็มีผักบุ้งเป็นผลพลอยได้นะ ผักบุ้งก็งาม เห็นไหม นี่ดูคือผักบุ้งงามมาก โอเค อันนี้เราจะทำ ถ่ายเก็บเพื่อให้ เห็นชัดเจนมากขึ้น นี่คือหลังน้ำหลาก แล้ว แต่น้ำยังขังอยู่ โอเค อาจจะได้ จบคลิป สำหรับเรื่องน้ำขังไว้ก่อน นี่แค่เบื้องต้นแล้วก็ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเราก็จะอัปเดตให้ดูกันอีก